สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะ มิสเตอร์ MP ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ซูเปอร์โปรนะครับฮะ
ค่ะ วันนี้ค่ะเราก็จะพามาดูรถโอ้โหหล่อที่สุดแล้วนะคะในคันนี้เลย
นี่แค่สุดในรุ่นอีกแล้วนะครับกับตัว
ใช่
Attrage Active CVT นะครับตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ ดูดุดุเข้มๆแบบนี้นะคะ บอกได้เลยราคาอยู่ที่
อ้าว
529,000 บาทเท่านั้น
แค่ราคา 529,000 บาทเท่านั้นเองนะครับและแน่นอนเราจัดโปรพิเศษสำหรับรุ่นนี้อยู่แล้วนะตัวนี้ตัวฮอตเลยนะครับนี่
ใช่ค่ะ ใช่ขายดีมากๆเนาะแล้วก็แต่งได้หล่อมากๆ แต่งเต็มนะคะ
แต่งเต็มเลย
ตอนนี้ลูกค้าเลือกโปรโมชั่นที่ใช้เงินนิดนึงเพื่อให้ผ่อนสบายนะคะ
โอ้โหลูกค้าใช้เงิน
จะเบ็ดเสร็จใช้เงินออกรถนะคะ 21,500 บาทเท่านั้นค่ะ
แค่ 21,500 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ผ่อนสบายๆเพียง 6 ปีนะคะ อยู่ที่ 7,903 บาทด้วย
โอ้โหแค่ 7,900 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็แค่ 6 ปีด้วยนะ
ใช่ ตัวนี้ก็คือเป็นแบบ โอ้
ครับก็คือถ้าสมมติอยาก 7 ปีข้างว่าถูกลงได้กว่านี้อีกนิดนึงได้ด้วย
ใช่ ค่ะอันนี้ก็คือแล้วแต่ความแบบแล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าเนาะ
นะครับ ลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับอันนี้เราจัดให้ตามใจอยู่แล้วแน่นอน
เรามาดูกันว่า 21,500 ผ่อน 7,900 เนี่ยได้อะไรบ้างนะคะ
นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับนี
ตัว่นี้ก็หล่อๆเด่นๆแบบนี้ก็ต้องไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะไฟซีนอนเนาะพร้อมกับมีวงแหวนล้อมรอบด้วย
โอ้โห หล่อแบบนี้ต้องที่เราเลยนะครับนี่จะเป็นไฟแบบเขาเรียกเป็นโปรเจคเตอร์นะพร้อมวงแหวนนะครับเป็น
ใช่
BM Style ด้วยกลางคืนนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องความสว่างเลยนะครับโอ้โห
ชัดเจนเนาะก็คือป้องกันการแบบเกิดอันตรายด้วยนะคะฝนตกหรือว่ามีแบบมีหมอกมีอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัย
ใช่เลยแล้วก็สวยด้วยนะครับนี่แล้วอันนี้คือไม่เคยเห็นในคันไหนมาก่อนเลยนะครับ
ใช่แล้ว ตัวนี้ก็คือลูกค้าอยากได้โลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้าค่ะเราก็ไปหามาทีละตัวอักษรเลยมาเรียงให้
กับ โอ้โห นะครับก็จะเป็นนี่คำว่า Attrage ไปเลยนะครับอันนี้
ใช่ตอนนี้ก็คืออยากได้ Attrage Mirage ก็คือทำได้หมดแล้วนะคะ
นะครับก็เป็นสีโครเมียมเนาะมันได้ตัดกับสีดำไปเลย
สีดำใช่ค่ะ
นี่นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับนอกจากตัวนี้แล้ว
ด้านล่างเนาะ
ชุดแต่งชุดของเราก็จะเป็น อันนี้จะมาเป็นสเกิร์ตของ
ไรเดอร์ค่ะตัวนี้จะเป็นของไรเดอร์
Rider
V1 ก็คือจะเป็นท่อกลมเนาะท่อแฝดรวมเป็น4ท่อนะคะ
เป็นสีท่อหลอกนะครับด้านหลังพร้อมไฟ daylight ด้านหน้าด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ของเราเนี่ยทุกยี่ห้อที่เราเอาเข้ามาเนี่ยเอามี daylight มาให้หมดอยู่แล้วนะคะ
อ๋อก็จะมีไฟด้วยทุกคันเลย
ใช่รวมถึงมีสเกิร์ตด้านข้างแล้วก็มีสปอยเลอร์หลังลูกค้าเลือกเป็นแบบยกสูงค่ะทรงสปอร์ต
นี่ครับไฟไฟเรื่องหลังก็เป็นแบบมีไฟด้วยนะครับอย่างดี่นะครับตัวนี้แล้วก็เป็นงานแบบเขาเรียกอะไรนะแบบงานเหมือนสปอร์ตแบบ
ใช ค่ะ สวยงามเลย
รถแข่งสไตล์รถแข่งนิดนึง
ก็คือแบบดูแบบดุดันดูเข้มเนาะดูหล่อมากๆนะคะ
นะครับ โอ้โห ดูเท่มากๆนะครับแล้วนอกนี้
ใช่นอกจากนี้ด้านข้างเนาะโดดเด่นไปด้วยตัวล้อแม็ก15นะคะเราก็มีแบบมีลายให้เลือกมากมายนะคะ
นะครับ ใช่เพราะล้อเดิมจริงๆมันเล็กนะครับล้อเป็นล้อแค่14 นิ้วเนาะอันนี้เราเปลี่ยนใหม่จัดให้สวยๆเลยนะครับ
ใช่เป็น ค่ะเราก็สามารถเลือกได้นะคะตามใจชอบเลยนะคะ
โอ้โหนะครับก็เลือกได้แบบเขาเรียกตามใจที่ต้องการคันนี้ออกเป็นสีแดงๆนิดนึงนะ
ใช่แล้วก็มีฝาครอบล้อนะคะมีดิฟล้อเนาะแล้วก็มีน็อตให้ด้วยนะคะเป็นสีแดงจริงๆก็คือเลือกสีได้เนาะเราก็จะมีสีให้เลือกนะคะสามารถสอบถามได้
โอ้โหนะครับ โอ้โหนี่คือหลักๆนะแต่อื่นๆก็ยังมีอีกเยอะนะครับ
ใช่ทั้งฟิล์มรอบคันนะคะเป็นตัวให้คู่กับ Extra Co นะคะสามารถเลือกได้นะคะแล้วก็มีตัวกันสาดข้างเนาะเสาอากาศครีบฉลาม
โอ้โหนะครับ
ยังรวมถึงตัวกล้องมองภาพขนาดถอยหลังจอดนะคะเชื่อมต่อแล้วก็ติดที่จอหน้าเลย
ก็เชื่อมเข้าไปกับจอที่มากับรถเลยนะครับเพราะรุ่นนี้มีจอมากับรถซึ่งรองรับ
ใช่
Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะรวมถึงบลูทูธวิทยุด้วยรองรับทุกอย่างเลย
โอ้โหนะครับก็มาครบคันนะครับแต่ยังไม่ครบยังไม่หมดนะครับเพราะเรายังมีเปลี่ยนข้างในอีกด้วย
ใช่ ใช่หรูหราภายนอกแล้วก็ต้องสวยงามแล้วก็ใช้งานง่ายนะคะภายในเปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังให้เลยค่ะ
เลือกสีได้นะครับมีหลายสีให้เลือกมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มี 8-9 แบบเลยนะคะตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีทูโทนดำแดงนะคะให้ตัดกัน
อ๋อ
ดูสปอร์ตดูสวยงามด้วย
ก็คือ mix เลยนะ mix สีด้วยกันนะครับก็ดำแล้วก็มีเข็บกลางสีแดงนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็บุแผงข้างประตูค่ะเป็นสีแดงให้มันแบบรับกันให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ
โอ้โหนะครับสวยงามมากเลยนะครับวันนี้นี่คือแต่งครบแบบนี้ในงบเพียง 20,000
1,500 บาทผ่อน 7,900 บาท
โอ้โห โอ้โห
เท่านั้นเนาะ6 ปี
บอกเลยว่าคุ้มสุดๆแล้วนะครับแน่นอนแล้วคันนี้เดี๋ยวเราก็กำลังจะเอารถไปส่งให้ลูกค้าด้วยเนาะ
ถือว่าสบายมากๆ ใช่ค่ะคันนี้เดี๋ยวเราก็พาไปส่งให้ลูกค้าที่นวนครค่ะใกล้ๆนี่เอง
นะครับ พร้อมมีน้องตุ๊กตาหมีนะครับไปเซอร์ไพรส์ลูกค้าถึงที่ด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ลูกค้าด้วยกันเลยค่ะ
นะครับ เจอกันเจ้าลูกค้าเลยครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่นวนครนะคะค่ะแล้วก็พบกับลูกค้าเจ้าของรถนะคะคุณชัชวาลสวัสดีค่ะ
ครับ ปทุมธานีครับ อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะเป็นไงบ้างคะรถคันนี้สวยๆแบบนี้ถูกใจไหมคะ
ดีใจมากครับ
อ๋อเราเลือกของแต่งเองทุกอย่างเลยเนาะทั้งล้อทั้งสเกิร์ตโหเบาะหนังนะคะ
ทุกอย่างครับทุกอย่างครับ
อันนี้ลูกค้าเจอโปรโจจากช่องทางไหนมาคะ
จาก YouTube ครับปกติดูจาก
อ๋อคือดู YouTube
โชว์รูมหลายๆที่แล้วก็สอบถามหลายๆที่แต่ว่ามาติดใจโชว์รูมนี้นะครับ
อ๋อแล้วอันนี้ก็คือได้คุยกับเซลล์คนอื่นบ้างเหมือนกันถูกไหมคะ
ครับ ครับคุยอยู่ครับ
อืม แล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกซื้อกับโจอะคะ
อ๋อเพราะว่าคุยง่ายแล้วก็กันเองดีครับแล้วก็
อืม
ภายนั้นก็คุยง่ายอนุมัติเร็วครับ
โอ้ไฟแนนซ์คุยง่ายนะมันโอ้ของเราเนี่ยไฟแนนซ์ก็มาบริการเซ็นให้ถึงที่
ครับ ถึงที่ครับ
เนาะแล้วก็ไม่กี่วันผ่านเลยเครดิตลูกค้าดีอยู่แล้ว
ครับประมาณ3 วันครับ
3 วันทำการก็คือผ่านแล้วก็รอแต่งรถแป๊บนึงนะคะก็ได้ทันตามฤกษ์เลยเนาะนี่ก็ถูกใจแล้วลูกค้าถ้ามีคนสนใจรถมิตซูอย่างเงี้ยค่ะเชียร์ให้ซื้อกับใครดีคะ
ครับ อ๋อ ก็ให้เซฟกับเซลโจนะครับ
ซื้อกับโจได้เลย ได้เพราะเห็นว่ามีเพื่อนที่กำลังสนใจอยู่เหมือนกันเนาะค่ะยังไง
ครับ ครับเพราะว่าเขาจะเข้ามาดูอยู่ครับ
โอ้ได้ก็ฝากเชียร์
แล้ว
<laughs> ฝากขายให้ด้วยได้ค่ะ
ครับ อ่ะ ถ้าเข้ามาเดี๋ยวจะให้เขามาดูรถก่อนอันดับแรกนะครับ
ได้เลยค่ะยังไงขอบพระคุณมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดินทางปลอดภัยขับขี่ปลอดภัยนะคะร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะอยากได้โปรดีๆนะคะรถแต่งสวยๆแบบนี้ก็ติดต่อได้ที่ Joe Mitsu IMP นะคะแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็ก๊อฟมิตซูซุปเปอร์โปรค่ะวันนี้โจกับลูกค้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ